ทักษะการอ่านภาษาไทย ระดับชั้นประถมวัยปีที่หนึ่ง โรงเรียนปีชานุศาสตร์ การอ่านออกเสียงพยัญชนะไทย ยอยักษ์ ถึงฮอนกฮูก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปอ่านออกเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะ ยอยักษ์ ออกเสียงยอ รอเรือ ออกเสียงรอ ลอลิง ออกเสียงลอ วอแหวน ออกเสียงวอ สอศาลา ออกเสียงสอ สอฤษี ออกเสียงสอ สอเสือ ออกเสียงสอ หอหีบ ออกเสียงหอ ลอจุฬา ออกเสียงลอ ออ่าง ออกเสียงอ และตัวสุดท้าย ฮอนกฮูก ออกเสียงฮอ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปนะคะ